สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Super Heroes Profile นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับจะมาพูดถึงประวัติของ Onslaught ซึ่งเป็นอีกตัวละครที่มีหลายๆคนเนี่ยเรียกร้องให้ช่วยเล่าประวัติให้ฟังหน่อย ถ้าเป็นเด็กยุค เก้าสิบ เนี่ยเราก็จะชินกับ Onslaught ในฐานะของบอสในเกม แต่ไม่ว่าคุณจะรู้จัก Onslaught จากไหนวันนี้คือวันสิ้นสุดการรอคอยนะครับ เพราะว่าผมจะเล่าประวัติตัวละครตัวนี้ให้ฟังตั้งแต่จุดกำเนิดจนถึงจุดจบของเขาเลยทีเดียว แต่ก่อนจะไปเริ่มหมุดหมายสำคัญนะครับ ก็ขอฝากสปอนเซอร์ใจดีอย่างแว่น Ophtus นะฮะ แว่นกันแสงสีฟ้าคุณภาพที่มีหลากหลายออปชันให้คุณเลือกนะครับ ใครสายตาสั้นเขาก็ตัดเลนส์ตามค่าสายตาให้ได้ด้วยนะฮะ มีนักทัศนมาตรเอาไว้วัดสายตาให้แบบชัดเป๊ะ สั่งซื้อแว่น Ophtus ได้นะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างนะฮะ และแจ้งโค้ด Necross ก็ได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทด้วย ยังไงก็ฝาก Ophtus เอาไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ ถ้าจะให้คำจำกัดความว่า Onslaught คือใครนะครับ อธิบายให้เข้าใจง่ายๆว่ามันคือสิ่งมีชีวิตพลังจิตที่เกิดจากจิตชั่วร้ายของ Professor X กับ Magneto รวมกัน ถามว่าเกิดขึ้นได้ยังไง คือสมัยก่อนเนี่ยทีม X-Men กับพวก Brotherhood of the Evil Mutant ของ Magneto นะฮะ ต่างก็ต่อสู้กันมาอย่างยาวนาน เพราะว่าอุดมการณ์ของทั้งสองฝ่ายเนี่ยแตกต่างกัน ฝั่ง Magneto ก็เห็นว่า Mutant เนี่ยควรจะปกครองพวกมนุษย์ ส่วน Professor X ก็อยากจะอยู่ร่วมกับมนุษยชาติอย่างสันติ สองฝั่งนี้ก็เลยขัดแย้งกันไม่เลิก แต่ถึงชาลส์เซเวียจะมีจิตใจใฝ่สันติก็ตาม ความจริงก็คือชาลส์เขาสะกดส่วนที่เลวร้ายในจิตใจที่โหยหาอำนาจเอาไว้นะครับในส่วนลึก โดยการสร้างกำแพงจิตเนี่ยล้อมส่วนที่ไม่ดีเอาไว้เลย เรียกว่าเป็นด้านมืดในใจที่ไม่อยากให้หลุดออกมา ความขัดแย้งระหว่างแมกนีโตกับ Professor X เนี่ยก็ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ในที่สุดแมกนีโตก็ได้ทำเรื่องที่ล้ำเส้นเกินกว่าจะให้อภัย นั่นก็คือการใช้พลังควบคุมโลหะของเขา ดึงเอาอะดามันเทียมออกมาจากร่างของวูล์ฟเวอรีน คือที่ผ่านมาถึงแมกนีโตจะทำเรื่องเลวร้ายฆ่าผู้คนไปมากมายยังไงมันก็ยังพอทน แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เลวทรามจนฟางเส้นสุดท้ายในใจของชาลส์เนี่ยขาดสะบั้น เซเวียที่สติหลุดก็เลยใช้พลังจิตอัดเข้าไปในหัวของแมกนีโตเพื่อ shutdown สมองของไอ้วายร้ายตัวนี้ซะ ให้โลแกนเป็นคนสุดท้ายที่เจ็บตัว ไอ้หมอนี่จะได้ไม่ต้องไปทำร้ายใครได้อีก และทีนี้จังหวะที่จิตของทั้งคู่ชนกันเนี่ย มันจะมีเวลาแค่เสี้ยววินาทีที่จิตชั่วร้ายของแมกนีโตพุ่งเข้าไปสิงอยู่ในจิตของเซเวียโดยไม่รู้ตัว ซึ่งตอนนั้นไม่มีใครรู้เลยว่าสิ่งมีชีวิตพลังจิตนามว่าออนสล็อตเนี่ยกำลังฟูมฟักตัวเองอยู่ หลังจากการถือกำเนิดนะครับ Onslaught ก็ยังคงแฝงตัวอยู่เงียบๆในจิตของเซเวียโดยที่ไม่มีใครล่วงรู้จนกระทั่งหลายปีต่อมาการที่มนุษย์ยังคงหวาดกลัวและเกลียดชัง mutant การตายของ mutant จำนวนมากเพราะไวรัสเลกาซี่และปัญหาสารพัดสารพันทำให้ Professor X เนี่ยเริ่มเกิดความเครียดสะสมทั้งโกรธทั้งผิดหวังและรู้สึกว่าตัวเองห่วยแตกซะเหลือเกินซึ่งอารมณ์ด้านลบเหล่านี้เนี่ยก็ค่อยๆกระตุ้นให้ Onslaught เริ่มตื่นตัวทีละน้อยจนกระทั่งเหตุการณ์สุดท้ายคือตอนที่พวกมนุษย์ใจร้ายกลุ่มหนึ่งกำลังรุมทำร้ายเด็ก mutant ใกล้กับเขตสถาบันของเซเวียจนตายเหตุการณ์นี้ทำให้ด้านมืดในตัวของศาสตราจารย์เนี่ยปะทุออกมา Onslaught จึงตื่นขึ้นอย่างเต็มตัว พอลืมตาตื่นขึ้นมาปุ๊บนะครับ Onslaught ก็เริ่มออกฤทธิ์ออกเดชเลยทีเดียวอย่างที่บอกว่าหมอนี่เป็นพลังจิตที่มีชีวิตใช่ไหมการที่มันจะลงมืออะไรเนี่ยตอนแรกก็ไม่มีใครรู้หรอกครับเอาว่าเหยื่อคนแรกของ Onslaught ก็คือจักเกอร์นอตที่โดนซัดปลิวจากแคนาดาไปจนถึงรัฐนิวเจอร์ซีย์ซึ่งพอได้สติมาปุ๊บเนี่ยจักเกอร์นอตก็เริ่มออกอาละวาดนะครับเพราะว่าสติแตกเลย X-Men ก็เลยร่วมมือกันปราบให้สงบลงและตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่ทุกคนได้ยินชื่อ Onslaught ออกจากปากของเขา หลังจากซัดจักเกอร์นอตไปแล้วนะครับ Onslaught ก็ยังไม่ปรากฏตัวให้ใครเห็นในทันทีแต่มันเริ่มแทรกซึมเข้าหน่วยงานของรัฐซึ่งหน่วยงานนี้เนี่ยเป็นหน่วยที่พัฒนาหุ่นเซนติเนลเอาไว้ต่อกรกับมนุษย์กลายพันธุ์และ Onslaught เนี่ยก็ควบคุมจิตใจของนักวิทยาศาสตร์หัวกะทิ สิบห้า คนนะครับเพื่อล้วงเอาข้อมูลของเซนติเนลรุ่นล่าสุดซึ่งการหายตัวไปของหัวกะทิทั้ง สิบห้า เนี่ยก็ทำเอาหน่วยงานและวุฒิสมาชิกถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกจะสืบหาหลักฐานว่าเป็นฝีมือของใครเนี่ยก็หาตัวคนทำไม่เจอแถมหลักฐานเดียวที่เหลืออยู่ก็คือหน้าจอที่มีอักษรคำว่า Onslaught ขึ้นอยู่เต็มไปหมด คนแรกที่ได้เห็นรูปร่างของ Onslaught ก็คือจีนเกรย์ครับ คือจู่ๆเนี่ย Onslaught มันก็ดึงจิตของจีนเข้าไปคุยใน Astral Plane ซึ่งเป็นมิติแห่งจิตวิญญาณและความคิดที่แยกจากโลกวัตถุที่เรามองเห็น และเหตุผลที่มันต้องการคุยเนี่ยก็เพื่อต้องการจะเกลี้ยกล่อมให้จีนเกรย์ทรยศเซเวีย และหันมาร่วมมือกับมันเพื่อสร้างโลกใหม่ พอเห็นว่าจีนเริ่มไม่เล่นด้วยนะครับ Onslaught ก็เริ่มแฉความลับอันดำมืดของศาสตราจารย์ว่าเนี่ยไอ้เซเวียคนนี้เนี่ยเธอนึกว่ามันเป็นพ่อพระอย่างนั้นเหรอคิดว่ามันเลี้ยงดูสั่งสอนเธอเหมือนลูกด้วยหัวใจของความเป็นพ่อหรือยังไงจริงๆแล้วอะนะไอ้โล้นคนนี้เนี่ยมันแอบรักเธอต่างหากมันอยากจะเลี้ยงต้อยแล้วก็อยากจะซ้ำเธอด้วยเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเลิกคิดว่า Professor X เป็นพ่อพระใจงามสักทีเถอะเพราะมันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนนะนะที่มีรักโลภโกรธหลงเพียงแค่มันสะกดอารมณ์ด้านลบเอาไว้ก็เท่านั้นเอง เอาจริงก็ไม่แปลกหรอกนะครับที่ออนสล็อตจะรู้เรื่องพวกนี้เพราะว่ามันเกิดจากจิตด้านมืดของเซเวียกับแมกนีโตรวมกันอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นเจ้าของร่างคิดอะไรปิดบังอะไรเอาไว้ลึกแค่ไหนเนี่ยมันก็รู้หมดและพอได้รู้ความจริงที่น่าตกใจปุ๊บจีนเกรย์ก็ยังยืนยันกับออนสล็อตว่าเรื่องแค่นี้เนี่ยมันไม่ทำให้ฉันเปลี่ยนใจไปร่วมมือกับแกหรอกนะฉันน่ะชินกับโลกที่มีคนหน้าไหว้หลังหลอกไปซะแล้วล่ะและพอรู้ว่าจีนไม่เอาด้วยกับแผนที่วางเอาไว้นะครับออนสล็อตก็เลยดีดจิตของจีนเกรย์กระเด็นกลับเข้าร่างแต่ก่อนจากกันเนี่ยเขาก็ได้ฝากชื่อออนสล็อตประทับไว้ในความคิดของจีนเกรย์เรียบร้อยแล้ว มาถึงตรงนี้นะครับแหมเล่ามาสักยืดยาวออนสล็อตก็ยังไม่ได้โผล่มาทำอะไรใครเลยเอาแต่เล่นบทอีแอบนะครับต่อตรงนั้นตรงนี้ไม่หยุดทีนี้ระหว่างที่ Professor X กำลังสืบหาตัวเนทเกรย์ mutant ที่หลุดมาจาก Earth สองเก้าห้าเนี่ยจริงๆแล้วเนทคนนี้นะครับก็เป็น mutant อีกคนที่ระดับพลังจิตโหดมากๆพอสัมผัสได้ว่า Professor X ส่งกระแสจิตมาแกะรอย เนทก็เลยกระชากชาลส์ออกมาจาก Astral Plane เพื่อลากออกมาคุยกันให้รู้เรื่อง อธิบายเรื่อง Astral Plane อีกสักทีนะครับ คือ Astral Plane เนี่ยคือมิติที่เหล่าผู้มีพลังจิตสามารถถอดจิตและใช้มิตินี้เป็นสื่อกลางในการสื่อสารระหว่างกัน เหมือนที่ผมเล่าเมื่อกี้ครับว่า Onslaught เองก็เคยดึงจีนเกรย์เข้าไปคุยกันในมิตินี้ เอาเป็นว่ามันคือระนาบมิติที่ผู้ใช้พลังจิตใช้ในการสื่อสารนะครับ ซึ่งการที่เนทสามารถดึงจิตของเซเวียออกมาจาก Astral Plane ได้เนี่ย มันทำให้ออนสล็อตเรียนรู้วิธีที่จะหลุดออกจาก Astral Plane ทำให้มันกลายเป็นอิสระและสามารถยึดร่างของชาลส์ได้อย่างสมบูรณ์ พอยึดร่างศาสตราจารย์ได้ปุ๊บนะครับออนสล็อตก็ประกาศเรียกให้ X-Men มารวมตัวกันที่คฤหาสน์ซึ่งตอนนั้นออนสล็อตที่อาศัยใบหน้าของศาสตราจารย์ก็ได้ชักชวนให้เหล่า X-Men หันมาเปิดฉากทำสงครามกับมนุษยชาติ โดยบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราคิดผิดมาตลอดว่ามนุษย์กับ mutant จะสามารถอยู่ร่วมกันได้ เพราะจริงๆแล้วพวกมนุษย์เนี่ยมันเลวเกินจะเยียวยาแล้ว และทางแก้มีอยู่ทางเดียวก็คือพวกเราจะต้องขึ้นปกครองพวกมันซะและคอยเลี้ยงดูพวกมนุษย์เหมือนเป็นลูกแกะของพระเจ้า ระหว่างที่ออนสล็อตในร่างของเซเวียกำลังชักชวนลูกศิษย์นะครับ เหล่า X-Men ก็คัดค้านวิธีนี้ ส่วนจีนเกรย์เองก็เห็นแล้วว่า เอ๊ะ ทำไมศาสตราจารย์มันพูดจาแปลกๆ เธอก็เลยเข้าไปสำรวจจิตของ Professor X ว่ามันเกิดอะไรขึ้น จนกระทั่งได้เจอกับออนสล็อตที่ปรากฏตัวออกมาในโลกแห่งความจริงเป็นครั้งแรก ซึ่งหลังจากที่เหล่า X-Men ลุกขึ้นสู้ มันกลับเล่นงานเหล่าฮีโร่อย่างหนัก ถ้าไม่ได้บิชอปกระโดดเอาตัวบังเอาไว้ทุกคนน่าจะตายจากการโจมตีของออนสล็อตแน่ๆ และหลังจากที่ถล่ม X-Men จนเละ มันก็ล่าถอยไปเพราะการฆ่าไม่ใช่เป้าหมาย แต่มันมีเรื่องสำคัญกว่าที่ต้องทำตามแผน แผนการของออนสล็อตในตอนนี้ก็คือมันต้องการที่จะรวมจิตของมนุษยชาติให้เป็นหนึ่งเดียวเพราะมันเชื่อว่าถ้ารวมกันปุ๊บมันก็จะสามารถควบคุมเหล่ามวลมนุษย์ได้ง่ายๆและเพื่อให้แผนนี้สำเร็จนะครับมันต้องการสองตัวช่วยคือพลังเปลี่ยนแปลงความจริงของแฟรงคลินริชาร์ดและพลังจิตอันมหาศาลของเนทเกรย์และเพื่อการนั้นออนสล็อตได้สร้างร่างจิตเป็นเด็กชายที่ชื่อชาลีเพื่อหลอกล่อแฟรงคลินริชาร์ดและด้วยความไร้เดียงสาของเด็กน้อยแฟรงคลินก็ไว้ใจชาลีและก็ถูกลักพาตัวไปอย่างง่ายดายแม้ว่าแฟนตาสติกโฟร์จะพยายามเข้าขัดขวางอย่างสุดความสามารถเนี่ยแต่ก็ไม่ทันแล้วล่ะครับนอกจากนี้ออนสล็อตยังออกอุบายด้วยการใช้ร่างของชาลีแกล้งร้องขอความช่วยเหลือจากเนทเกรย์ทำให้มันลักพาตัวเป้าหมายได้แบบ easy จัดๆ แผนครองโลกของออนสล็อตเริ่มขึ้นโดยการใช้ข้อมูลที่ขโมยมาเนี่ยสั่งการให้กองทัพหุ่นเซนติเนลมารวมตัวกันที่เกาะแมนฮัตตันเพื่อปิดกั้นพื้นที่จากโลกภายนอกควบคุมไม่ให้ใครลุกขึ้นมาต่อต้านแผนของมันเหล่าฮีโร่ทีมต่างๆทั้ง X-Men Fantastic Four และ Avenger ต้องผนึกกำลังกันบุกเข้าแมนฮัตตันเพื่อโค่นออนสล็อตและยับยั้งเหตุการณ์เลวร้ายก่อนที่หายนะจะบานปลายมากกว่านี้ ในการปะทะใหญ่ระลอกแรกนะครับทีมฮีโร่สามารถฝ่ากองทัพเซนติเนลเข้าไปชิงเอาตัวศาสตราจารย์เซเวียออกมาจากร่างของออนสล็อตได้สำเร็จทำให้มันสูญเสียร่าง host ของตัวเองตอนนั้นทอคิดว่าเรื่องจะจบเท่านี้เพราะคิดว่าออนสล็อตที่สูญเสียร่าง host ไปแล้วเนี่ยก็น่าจะหมดฤทธิ์แต่มันกลับให้ผลตรงกันข้ามนะครับ ตอนนี้ออนสล็อตมีทั้งพลังจิตของ Professor X กับพลังควบคุมแม่เหล็กของแมกนีโตและพลังเปลี่ยนแปลงความจริงของแฟรงคลินบวกกับพลังจิตอันมหาศาลของเนทเกรย์การแยกชาลส์ออกมากลับทำให้มันเป็นอิสระยิ่งกว่าเดิมจากที่เคยมีกายเนื้อออนสล็อตก็อีโวเป็นร่างพลังงานบริสุทธิ์ในชุดเกราะสีแดงและใช้อำนาจควบคุมโลหะทำให้ทั้งเมืองพังพินาศจนมีผู้เคราะห์ร้ายมากมาย ถึงแม้จะดึงเอาร่างของ Professor X ออกมาแล้ว แต่ในร่างของ Onslaught ก็ยังมีแฟรงคลินกับเนทถูกขังอยู่ และทั้งคู่ก็ค่อยๆโดนสูบพลังจน Onslaught เนี่ยเริ่มสร้างดวงอาทิตย์เทียมขึ้นมาเหนือท้องฟ้าเมืองนิวยอร์ก หวังว่าจะแผดเผามนุษย์ให้สิ้นซาก นาทีนี้นะครับ Onslaught ก็ไม่อยากจะควบคุมมนุษย์และ เพราะว่าพวกมนุษย์เนี่ยมันฤทธิ์เยอะ มันต่อสู้ มันสู้มือซะเหลือเกิน ยิ่งอยากคุมก็ยิ่งโดนต่อต้าน แถมการได้เห็นความทรงจำของเนทเกรย์เนี่ยก็ยิ่งทำให้ความดำมืดในใจของ Onslaught ยิ่งก้าวร้าวขึ้น เพราะว่าเนทเกรย์เนี่ยเป็น mutant ที่มาจากโลกที่ถูกอโพคาลิปส์ปกครอง ซึ่งเห็นอย่างนี้ออนสล็อตก็ยิ่งอยากจะทำให้โลกเนี่ยจมอยู่ในหายนะเข้าไปใหญ่ ด้านศึกภายใน ตอนนั้นแฟรงคลินกับเนทเนี่ยก็พยายามจะช่วยกันปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของออนสล็อตส่วนศึกภายนอก เหล่าฮีโร่ก็ต้องงัดวิธีสุดท้ายออกมาเพื่อยับยั้งหายนะในครั้งนี้ คือในตอนนั้นนะครับฟีนิกซ์หรือว่าจีนเกรย์เนี่ยได้ใช้พลังโทรจิตของเธอเข้าปิดกั้นสติปัญญาของดรบรูซแบนเนอร์ในร่างของฮักทำให้เจ้ายักษ์เขียวจอมพลังกลายเป็นอสูรคุ้มคลั่งพุ่งเข้าอัดใส่ออนสล็อตด้วยพละกำลังอันมหาศาล และโหมดคลั่งของฮักก็ทำให้เขาสามารถบดขยี้ชุดเกราะของออนสล็อตจนแตกกระจาย พอเกราะแตกปุ๊บทุกคนก็นึกว่าอ่ะรอบนี้คงจบแล้วจบจริงๆแง่ๆแต่มันก็ยังไม่จบเท่านี้ครับเพราะว่าออนสล็อตดันกลายเป็นสิ่งมีชีวิตพลังงานเต็มรูปแบบที่การโจมตีกายภาพเนี่ยไม่มีผลกับมันอีกต่อไปแล้วพอเห็นแบบนี้ทอก็เลยบินเข้าไปในร่างของออนสล็อตเพื่อโจมตีมันจากภายในแต่ลำพังแค่ทอคนเดียวมันก็ยังไม่สามารถที่จะทำลายออนสล็อตลงได้พวกฮีโร่ทั้ง Avengers Fantastic Four ต่างก็กรูตามทอเข้าไปช่วยกันทำลายออนสล็อตซึ่งเหตุผลที่พวก mutant ไม่ได้เข้าไปด้วยก็เพราะว่ามันมีทฤษฎีหนึ่งที่บอกว่าจริงๆแล้วออนสล็อตเนี่ยมันคือสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากเผ่าพันธุ์ mutant ถ้าพวกกลายพันธุ์แห่กันเข้าไปเนี่ยมันจะกลายเป็นการเพิ่มพลังให้ออนสล็อตทำให้กำจัดมันไม่ได้สักที พวกฮีโร่ก็เลยปล่อยให้พวก X-Men คอย support อยู่ด้านนอก คือออนสล็อตเนี่ยมันจะมีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่งครับ คือถ้ามันดูดพลังของพวกฮีโร่ที่ไม่ใช่ mutant เข้าไปเนี่ยตัวมันจะอ่อนแอลง ส่วน Professor X ก็พยายามติดต่อเนทกับแฟรงคลินเพื่อช่วยสองคนนี้ออกมา และในที่สุดการร่วมมือร่วมใจของฮีโร่ก็สามารถทำลายออนสล็อตลงได้ ทันทีที่ออนสล็อตสลายไปนะครับเนทและแฟรงคลินก็ได้รับอิสระอีกครั้ง แต่มันก็ต้องแลกกับการที่เหล่าฮีโร่ทุกคนที่กระโจนเข้าไปในร่างของออนสล็อตเนี่ยต้องมลายหายไปต่อหน้าต่อตาดูเหมือนว่าทุกคนได้พลีชีพไปแล้วในสงครามนี้ แต่จริงๆแล้วตอนนั้นพวกเขาทุกคนนะครับรอดชีวิตอยู่ในจักรวาลกระเป๋าที่ถูกสร้างขึ้นโดยพลังของแฟรงคลินริชาร์ดเพื่อปกป้องครอบครัวและฮีโร่ที่เขารัก ซึ่งไอ้ลูกบอลสีฟ้าที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี่แหละครับก็คือ Counter Earth มิติที่แฟรงคลินสร้างขึ้น และอีกหลายเดือนต่อมาฮีโร่ทุกคนก็ได้กลับสู่โลกแห่งความจริงทำให้วิกฤตออนสล็อตเนี่ยสิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ หลังจากสงครามใหญ่กับออนสล็อตนะครับโลกก็สงบสุขปลอดภัยจากเจ้าวายร้ายตัวนี้ไประยะหนึ่งจนกระทั่งสกาเลตวิชใช้พลังเปลี่ยนแปลงความจริงของเธอเนี่ยลบพลังของ mutant เกือบทั้งหมดบนโลกในเหตุการณ์ M-Day พลังกลายพันธุ์ที่สูญสลายของ Professor X กับ Magneto ดันรวมตัวกันโดยบังเอิญปฏิสนธิกันกลางอากาศ เปิดช่องให้ออนสล็อตเนี่ยถือกำเนิดขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ด้วยรูปลักษณ์ใหม่ที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเดิม พร้อมความอาฆาตที่อยากจะแก้แค้นแฟรงคลินและเหล่าฮีโร่ผู้ที่เคยมีส่วนทำลายมัน การโจมตีของ Onslaught เริ่มจากควบคุมจิตของมิสเตอร์แฟนตาสติกกับ Human Torch ให้ช่วยไล่ฆ่าแฟรงคลิน พอโดนพ่อกับน้าตัวเองตามล่า แฟรงคลินที่ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยต้องหนีเข้าไปอยู่ในจักรวาลกระเป๋าที่ตัวเองสร้างขึ้นจากลูกบอลของเล่นอีกครั้ง พอเห็นว่าเหยื่อวิ่งหนีนะครับ Onslaught ก็ตามล่าเด็กไปถึง Counter Earth ซึ่งในจักรวาลกระเป๋านี้เนี่ยถึงพวกฮีโร่ตัวจริงจะกลับไปอยู่ที่ Earth หกหนึ่งหก แล้ว แต่ในโลกนั้นก็ยังมีอีกเวอร์ชั่นหนึ่งของเหล่าฮีโร่อาศัยอยู่พอ Onslaught เข้าไปปุ๊บนะครับเหล่าฮีโร่ก็ตรงเข้าต่อสู้กับ Onslaught แบบทุ่มสุดตัว แต่ Onslaught ก็ใช้วิธีควบคุมจิตให้ฮีโร่สู้กันเองบ้าง เล่นงานด้วยพลังที่เหนือกว่าบ้าง จนทุกคนรู้สึกว่าโอ้โหไอ้นี่นี่มันร้าย ยังไงก็เอามันไม่อยู่แน่ๆ แล้วพอรู้ว่า Onslaught มันเก่งเกินต้าน ทุกคนก็เลยวางแผนกันว่า เราต้องล่อ Onslaught มาที่ตึกแบ็กสเตอร์แล้วล่ะ จากนั้นค่อยให้ Fantastic Four เนี่ย เปิดประตูมิติของ Negative Zone รอไว้ และพอ Onslaught มาที่นี่ตามแผนนะครับ ริกกี้บาร์นส์ตัวตนอีกเวอร์ชันหนึ่งของบักกี้ก็ได้ตัดสินใจเสียสละตัวเอง ขับ Fantastic Car พุ่งชน Onslaught ให้กระเด็นเข้าไปอยู่ใน Negative Zone แล้วให้รีดริชาร์ดปิดประตูขังทั้งคู่ไว้ด้วยกันเพื่อผนึก Onslaught เอาไว้ในนั้นตลอดกาล หลังจากการเสียสละในครั้งนี้ ริกกี้บาร์นส์ก็กลับมาปรากฏตัวใน Earth หกหนึ่งหก โดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งในขณะเดียวกัน Onslaught ก็ยังถูกขังอยู่ใน Negative Zone ซึ่งเรื่องนี้แหละครับ มันคือโอกาสที่ทำให้ Onslaught กลับมาอาละวาดอีกครั้งในอนาคตอันใกล้ คือจากที่เล่ามานะครับ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า Onslaught เนี่ยทำไมมันแพ้ง่ายแพ้ดายเหลือเกิน ซึ่งผมก็ต้องตอบแบบโง่ๆเลยว่ามันก็ตามครรลองของตัวร้ายนะครับ แต่ว่าสังเกตดูว่าการหนึ่งหนึ่งกับ Onslaught เนี่ยมันแทบจะไม่มีใครสู้มันได้เลย เพราะฉะนั้นการันตีเลยครับว่ามันเป็นตัวละครที่เก่งจริงๆ หลายปีผ่านไป ริกกี้บาร์นส์ก็โลดแล่นอยู่ใน Earth หกหนึ่งหก และตอนนี้เธอกำลังทำหน้าที่ฮีโร่ภายใต้ชื่อโนแมดก่อนที่ภัยร้ายจะปรากฏตัวนะครับ ริกกี้ก็เริ่มฝันร้ายและเห็นภาพ Onslaught เนี่ยคอยหลอกหลอนประสาทเธออยู่บ่อยๆ ทำให้เธอเห็นภาพฮีโร่ตายมั่งอะไรมั่ง จนเธอรู้สึกว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณบางอย่างที่ชี้ให้เห็นว่า Onslaught กำลังจะกลับมาอีกครั้ง ทำให้เธอและทีม Young Allies เริ่มสืบหาเบาะแสการคืนชีพของ Onslaught จนกระทั่งได้เจอกับทีม Secret Avenger ทั้งสองทีมก็เลยร่วมมือกันบุกตรวจสอบฐานลับของบริษัท Roxxon ในป่าของประเทศโคลัมเบีย และที่นั่นเหล่าฮีโร่ก็ได้พบแหล่งพลังงานประหลาดจากมิติ Negative Zone จริงๆ ทันทีที่ได้เจอกับคลื่นพลังนะครับ ในที่สุด Onslaught ก็ฉวยโอกาสปรากฏตัวออกมาอีกครั้ง ด้วยการเข้าควบคุมร่างของริกกี้อย่างสมบูรณ์ทำให้เธอกลายเป็นสื่อกลางที่ทำให้ Onslaught เนี่ยโผล่ขึ้นมาบนโลก พอออกมาได้ปุ๊บ ออนสล็อตในร่างของริกกี้เนี่ยก็เผยความจริงที่น่าสะเทือนใจแก่ทุกคนว่าริกกี้บาร์นส์ที่แท้จริงนั้นได้ตายไปตั้งนานแล้ว เธอเสียชีวิตตั้งแต่ตอนที่ติดอยู่ใน Negative Zone เมื่อหลายปีก่อน ส่วนร่างโนแมดของริกกี้ที่ยืนตรงนี้เนี่ยมันเป็นแค่ตัวปลอมที่ออนสล็อตสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องมือนำพาตัวเองกลับสู่โลก พอได้ยินแบบนี้นะครับริกกี้ก็เลยฮึดสู้นะฮะและเลือกที่จะยอมเสียสละตัวเองอีกครั้งเพื่อกำจัดออนสล็อตให้สิ้นซากเธอขอร้องให้กราวิตี้ฮีโร่ที่มีพลังแรงโน้มถ่วงจัดการปลิดชีวิตเธอซะในขณะที่ออนสล็อตยังคงสิงร่างเธออยู่นี่แหละทำให้ออนสล็อตสูญเสียร่าง host และสลายไปอีกครั้งคือตรงนี้คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมรอบนี้ออนสล็อตเนี่ยมันโดนปราบง่ายจังก็ต้องบอกว่าการมาครั้งนี้เนี่ยมันต่างจากครั้งแรกนะครับเพราะว่าออนสล็อตเนี่ยมันไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยเพราะฉะนั้นการเสีย host ก็เท่ากับปิดกั้นโอกาสให้มันได้อาละวาดต่อแต่การจะปราบมันได้เนี่ยโลกก็ต้องเสียฮีโร่ดีๆไปคนหนึ่งเช่นเดียวกัน หลังจากที่สูญสลายไปพร้อมกับริกกี้นะครับโลกก็ดำเนินมาถึงยุคคราโคอาประเทศของเหล่า mutant ที่พวกกลายพันธุ์อยู่กันอย่างมีความสุขอีกด้านหนึ่งองค์กรออคิสซึ่งเป็นหน่วยต่อต้านมนุษย์กลายพันธุ์ก็เริ่มวางแผนบ่อนทำลายประเทศของ mutant ด้วยการฟื้นฟูออนสล็อตขึ้นมาใหม่แล้วฝังมาลงในจิตของลอส mutant ที่มีพลังควบคุมแรงโน้มถ่วงแต่เธอคนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในสภาวะแตกสลายเพราะว่าสูญเสียครอบครัวเพราะฉะนั้นลอสจึงเป็นสื่อชั้นดีที่ออคิสจะจับไปทดลองเพื่อฝังออนสล็อตเข้าไปในจิตใจของเธอ หลังจากที่ฝังออนสล็อตเข้าไปปุ๊บนะครับลอสก็ถูกส่งมาที่คราโคอาแต่ตอนนั้นลอสที่อยู่ในภาวะสูญเสียพลังต้องต่อสู้กับแมกนีโตบนสังเวียนครูซิเบิลสนามประลองศักดิ์สิทธิ์ที่ใครก็ตามที่ตายในการต่อสู้จะถือว่าเป็นนักรบที่มีเกียรติและลอสที่ตายในการประลองเนี่ยก็ถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่คือตอนนั้นคราโคอานะครับมีพิธีอะไรประหลาดๆเยอะนะฮะเพราะว่ามันไม่ซีเรียสกับการตายกันแล้วใครตายปุ๊บก็คืนชีพใหม่ได้รัวๆจะไปกลัวอะไรแล้วพอลอสคืนชีพกลับมาเนี่ยเธอก็ได้รับพลังคืนมาเหมือนเดิมแต่พอลอสได้ชุบชีวิตปุ๊บออนสล็อตมันก็แฝงตัวเข้าไปอยู่ใน Resurrection Protocol ทันทีใครที่ถูกชุบชีวิตก็จะถูกออนสล็อตขโมยกินเศษจิตใจเพื่อเพิ่มพูนอำนาจทำให้ผู้คนบนเกาะคราโคอาเริ่มเห็นภาพหลอนของออนสล็อตที่ตอนนั้นทุกคนพากันเรียกว่า Patchwork Man เพราะไม่มีใครรู้ตัวจริงของมัน ชาลเซเวียรู้สึกเอะใจกับการปรากฏตัวของ Patchwork Man คนนี้มากๆนะครับเขาก็เลยสั่งให้ Nightcrawler เนี่ยไปสืบสวนเรื่องนี้ คือตอนแรกชาลส์ก็สงสัยว่ามันน่าจะเกิดจากลีเจียนลูกชายผู้เอาแน่เอานอนไม่ได้ ซึ่งอาจจะกำลังทำอะไรแผลงๆอยู่ แต่พอสืบไปสืบมาลีเจียนกลับบอกว่า Patchwork Man ที่พวก mutant พากันเห็นน่ะจริงๆแล้วมันคือออนสล็อตต่างหากละเฟ้ย พอแฝงตัวอยู่ในคราโคอาสักพักหนึ่งนะครับ ออนสล็อตก็เริ่มควบคุมจิตของ mutant ให้เข่นฆ่ากันเองมากขึ้น พอตายมากขึ้นก็ต้องชุบชีวิตมากขึ้น มันยิ่งทำให้ออนสล็อตค่อยๆแทรกตัวเข้าไปในจิตของชาวคราโคอา จนไม่รู้พวก mutant จะเอาตัวรอดจากหายนะนี้ได้ยังไงนอกจากนี้เนี่ยมันยังวางแผนให้เซเวียลบข้อมูลความจำสำรองของทุกคนออกจากระบบเซเลโบรเพื่อไม่ให้สามารถชุบชีวิตใครกลับมาได้อีกเรียกว่างานนี้ตายจริงไม่มีฟื้น พอวางแผนทุกอย่างไว้เรียบร้อยนะครับออนสล็อตก็เริ่มดำเนินแผนการเพื่อกำจัด mutant แบบไม่ให้เหลือกลับมาคืนชีพได้อีกมันสะสมพลังจิตด้านมืดจนเข้าควบคุมความคิดของ mutant จำนวนมากและจัดงานเลี้ยงสุดคลุ้มคลั่งที่ชื่อว่าครูซิบอลที่บาร์กรีนลากูนโดยตั้งใจจะให้เหล่า mutant ที่มาร่วมปาร์ตี้ในครั้งนี้เนี่ยปลดปล่อยอารมณ์ด้านลบกันอย่างสุดขีดและจบลงด้วยการเข่นฆ่ากันเองทั้งหมด ก่อนที่ปาร์ตี้ครูซิบอลจะเกิดขึ้นนะครับไนท์ครอเลอร์กับลีเจียนก็ต้องร่วมมือกันหยุดหายนะครั้งนี้ก่อนที่มันจะสายเกินไปและไนท์ครอเลอร์เองก็ตระหนักว่าการรับมือกับออนสล็อตในคราวนี้เนี่ยไม่ควรที่จะใช้วิธีการต่อต้านแบบเดิมส่วนจะใช้วิธีไหนก็ยังไม่รู้เหมือนกันและทีนี้ระหว่างสืบสวนนะครับมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่ไนท์ครอเลอร์เนี่ยได้เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องเหล่า mutant และตอนที่เขาถูกชุบขึ้นมาไนท์ครอเลอร์ก็ขอให้คอร์เตสกระตุ้นสติปัญญาของเขาจนรู้วิธีที่จะพิชิตออนสล็อตจนได้ จังหวะที่ออนสล็อตเริ่มปาร์ตี้ครูซิบอล ลีเจียนได้สร้างมิติ Astral Altar เพื่อรวมจิตใจของชาวคราโคอาทั้งหมดเข้าเป็นหนึ่งเดียวและพาทุกคนไปเผชิญหน้ากับออนสล็อตด้วยกันในโลกแห่งจิตเมื่อออนสล็อตเข้าสิง Professor X กับแมกนีโตจนสามารถปรากฏร่างจริงออกมาบนโลกเหล่า mutant ทุกคนก็พร้อมใจกันเปิดใจและโอบกอดรับเอาตัวตนของออนสล็อตไว้ราวกับให้ทุกคนนะครับยอมรับจุดด่างพร้อยข้อผิดพลาดและด้านมืดของตัวเองแทนที่จะต่อสู้ขับไล่มันด้วยความกลัวและความโกรธเหมือนที่ผ่านมาการเผชิญความรู้สึกด้านบวกทำให้ออนสล็อตอ่อนกำลังลงอย่างฉับพลันเพราะไม่อาจจะดูดซับอารมณ์ด้านลบได้อีกกลายเป็นหนอนจิตตัวเล็กๆที่ถูกไนท์ครอเลอร์บีบขยี้ได้อย่างง่ายดายไม่มีเศษเสี้ยวของมันหลงเหลืออยู่ในจิตใจของพวก mutant อีกต่อไปถือเป็นการปิดฉากมหาวายร้ายตนนี้ลงได้อย่างน้อยก็ในตอนนี้ สำหรับเรื่องราวของออนสล็อตนั้นผมได้พาคุณผู้ชมเดินทางมาจนถึงปลายทางเรียบร้อยแล้วนะครับแม้ว่ามันจะเป็นปลายทางที่มองเห็นจุดจบแต่ออนสล็อตก็คือสิ่งมีชีวิตพลังจิตที่ไม่สามารถกำจัดมันออกไปได้อย่างถาวรตราบใดที่ mutant ยังคงมีความมืดอยู่ในใจถ้าใครอยากฟังประวัติตัวละครไหนก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรายการตอนใหม่ๆนะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ไปละครับบ๊ายบายจ้า